ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะชาว Cokey P และสวัสดีเพื่อนๆชาว Auto Station ทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้เดี๋ยวจะพาไปชม Honda CR-V Minor Change ตัว สองพันยี่สิบ นะครับ เป็นตัวท็อปสุดนะฮะ เครื่องดีเซล หนึ่งจุดหก เทอร์โบนะ แล้วก็เป็นตัวที่แพงที่สุดแล้ว ตอนนี้ตัว CR-V ตัวใหม่จะทำตลาดเครื่องดีเซลแค่รุ่นเดียวนะครับ เป็นรุ่นขับ สี่ ราคาค่าตัว หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวพาไปชมกันว่ารุ่นนี้มีอะไรปรับเปลี่ยนจากรุ่นก่อนหน้าบ้างนะครับ มีความน่าสนใจขนาดไหนบ้างนะ ก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P และ Auto Station ด้วยนะฮะ กดรูปกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนอัพคลิปใหม่เนาะนะครับ ฉะนั้นก็อย่ารอช้าไปชมกันเลยครับผม อ่านะฮะวันนี้เดี๋ยวจะพาไปชม Honda CR-V ตัว Minor Change สองพันยี่สิบ นะครับ แล้วก็คันที่อยู่ด้านหน้าผมคันนี้ก็คือตัวท็อปนั่นเองนะฮะ เป็นตัว เจ็ด ที่นั่งเครื่องดีเซลแพงที่สุดแล้วนะครับ เป็นตัวท็อปที่สุด ราคาค่าตัว หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ารุ่นนี้มีอะไรปรับเปลี่ยนจากตัว CR-V ตัวเก่าบ้างนะฮะ ต้องบอกก่อนนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับทาง Honda เนี่ยเลื่อนการเปิดตัว CR-V มาสักพักหนึ่งแล้วแหละ จริงๆเขาต้องเปิดตัวในช่วงต้นปีนะครับ แต่ก็ติดนะเรื่องโควิดเรื่องอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมกัน เรามาดูในส่วนของดีไซน์ด้านหน้าก่อนละกันนะครับ ในส่วนของชุดโคมไฟหน้าเนี่ยรุ่นนี้ตัวท็อปสุดนะครับ เป็นแบบ Full แอล อี ดี เต็มระบบนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นไฟ Daytime Running Light นะครับ ไฟหน้าที่เป็นแบบ แอล อี ดี แสงสีขาว รวมไปถึงคุณสังเกตไหมว่า detail ภายในคุณผู้ชมเขามีรายละเอียดที่แตกต่างจากรุ่นก่อนหน้านี้นิดนึง ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ดีไซน์ต่างๆ ทำให้รถยนต์เนี่ยดูสดใหม่มากขึ้น แล้วก็ แอล อี ดี แสงสีขาวเนี่ยค่อนข้างสว่างเลย ประมาณนี้เขามีการปรับพอสมควรเลยนะ ทั้งในแง่ดีไซน์ทั้งในแง่ราคานะครับ ราคาขึ้นทุกรุ่นเฉลี่ยประมาณ หมื่น ถึง หกหมื่น บาท แล้วก็ดีไซน์กระจังหน้าใหม่นะชิ้นด้านบนจะเป็นแบบโครเมียมรมดำเล็กๆ มีมาให้นะครับรวมไปถึงกรอบที่เป็นแบบ piano black แล้วก็ช่องดักอากาศที่เป็นแบบรังผึ้งนะรุ่นนี้มีการเพิ่มเติม Honda Sensing มาให้แล้วสำหรับตัวท็อปเท่านั้นนะครับอันนี้ค่อนข้างน่าเสียดายนิดนึงเนาะเพราะว่าถ้าเกิดคุณอยากได้ Honda Sensing เนี่ยคุณจะต้องซื้อตัวดีเซลตัวท็อปเท่านั้นนะฮะราคาเขาเนี่ยนะหนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนไปสิ่งแรกเลยคือสีใหม่นะครับอย่างคันนู้นสี Cosmic Blue เป็นสีออกเทาๆ ฟ้าๆนะครับแล้วก็ด้านหน้าดีไซน์ใหม่ชิ้นด้านล่างเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้านะครับชิ้นกันชนด้านล่างดีไซน์ใหม่นะครับซึ่งถ้าเกิดใครเป็นแฟน Honda เนี่ยน่าจะทราบกันดีว่าดีไซน์หน้าตาแบบเนี้ยเฮ้ยรุ่นใหม่นะนะครับและด้านล่างตรงนี้นะครับไฟตัดหมอกเป็นแบบ แอล อี ดี มีทั้งหมดนี่ ห้า จุดเลยค่อนข้างสว่าง แล้วก็มีชิ้นโครเมียมนะครับแซมมาให้รถยนต์เนี่ยเออดูมีอะไรมากขึ้นกว่าเก่านี่นะครับเอาจริงๆหน้าเปลี่ยนไปพอสมควรนะจากการดีไซน์กระจังหน้านะเนี่ยเห็นปะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็มีความแปลกตานิดนึงความที่เขาติดตั้ง Honda Sensing แล้วก็ในส่วนของชิ้น กันชนด้านล่างนะครับเป็นแบบรังผึ้งนะดีไซน์ใหม่เช่นเดียวกันลิ้นเนี่ยเป็นพลาสติกสีดำนี่ประมาณนี้ประมาณนี้ด้านหน้าผมมองว่าเออมีความสดใหม่มากขึ้นแล้วก็ รู้สึกว่าดูสวยขึ้นนะอันนี้มุมมองส่วนตัวนะครับคุณผู้ชมคิดว่าไงมาคอมเมนต์ให้ทราบกันหน่อยว่า CR-V ตัว สองพันยี่สิบ Minor Change เนี่ยนะครับหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับถัดมาในส่วนของด้านข้างคุณผู้ชม นะชิ้นกันชนตรงนี้นะครับก็จะเป็นสีดำด้านนะครับเป็นพลาสติกสีดำด้านแล้วก็กรอบตรงนี้ตามสไตล์รถ เอส ยู วี เลย เป็นสีดำด้านเช่นเดียวกันแต่ไม่ได้ใหญ่มากนะนะครับผมรู้สึกว่ายังไง Honda เขาก็ยังคงเน้นนะครับกลุ่มที่แบบว่าเฮ้ยไม่ใช่ออฟโรดจ๋านะครับยังเน้นรถ เอส ยู วี อเนกประสงค์ที่ขับขี่ในเมืองเป็นหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ดีไซน์ต่างๆถัดมาในส่วนของล้อคุณผู้ชมล้อดีไซน์ใหม่ นะฮะเป็นล้อแบบนี้เลยนะครับมาจากโรงงานเป็น two-tone diamond cut แต่ไม่ได้เป็นแบบดำเงานะเป็นแบบเทาเงานะครับล้อขนาด สิบแปด นิ้วรัดด้วยยาง สองสามห้าหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะแล้วก็ระบบเบรกดิสเบรกสี่ล้อนะครับ ปั๊มเบรกก็จะเป็นสีเงินแบบนี้ นี่ไง ผมมองว่าล้อเขาสวยนะนี่ส่วนตัวผมนะผมว่าล้อสวยนะครับสิ่งที่เปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งคือครั้งนี้นะครับ CR-V เขาติดตั้งหลังคา panoramic มาให้แล้วเป็นกระจกเต็มบานเลยคุณผู้ชม นะครับมีม่านเป็นแบบไฟฟ้าด้วยนะครับนี่ ดูดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็กรอบไม่ว่าจะเป็นหน้าต่างโครเมียมนะเป็นโครเมียมออกแนวแบบด้านๆหน่อยเนาะ นะครับไม่ได้เงาเต็มไม่ได้เงาเต็มระบบแล้วก็มือจับเปิดประตูเป็นแบบ keyless มีระบบไม่ว่าจะเป็นตัวสามารถปลดล็อกหรือว่าล็อกรถผ่านมือจับตรงนี้ได้เลยถ้าเกิดคุณพกกุญแจ smart key นะครับคุณกดตรงนี้ล็อกนะครับแล้วเวลาคุณ มาถึงรถยนต์คุณจับตรงเนี้ยปลดล็อกนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นออปชั่นที่เขามีมาให้เส้นสายค่อนข้างชัดเจนคุณผู้ชม เส้นสายบาสันต่างๆนะแล้วก็ฝาครอบกระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถมีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ในตัวมีมาให้ด้วยนะถัดลงมาในส่วนของกรอบประตูด้านล่างนะฮะเป็นพลาสติกสีดำด้าน นะฮะพร้อมชิ้นโครเมียมขนาดใหญ่เลยอันนี้ อันนี้แปลกตาจากรุ่นเก่านะครับผมรู้สึกว่าดูเขาโดดเด่นมากขึ้นนะตรงนี้ดีไซน์ใหม่นะ นี่เดี๋ยวผมลองถอยด้านข้างตรงๆให้ดูนะอันนี้คือตัว Minor Change สองพันยี่สิบ เนาะ นะก็ยังคงเป็น รถ เอส ยู วี ที่ยังคงหรูหราอยู่นะอันนี้มุมมองส่วนตัวของผมไม่ว่าจะเป็นการเลือกใช้วัสดุการอะไรต่างๆอันนี้คือรุ่นท็อปขับสี่เครื่องดีเซลนะครับ ดี ที อี แอล โฟร์ Wheel Drive นะฮะ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนี่นี่บอกเลย นะครับมาพร้อมเครื่อง ดีเซล หนึ่งจุดหก ลิตร i-DTEC ดีเซลเทอร์โบ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าแรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะแล้วก็เกียร์อัตโนมัติ เก้า สปีดของ แซด เอฟ ด้วย นี่แล้วก็ภายในเนี่ยนะครับพวกแป้นเกียร์เนี่ยจะเป็นแบบไฟฟ้านะเป็นปุ่มกดนะ ตามแบบฉบับของ ซี อาร์ วี ตัวเก่าแหละนะครับซึ่งตัวเบนซินก็จะเป็นก้านธรรมดานะถัดมาในส่วนของเสาอากาศคุณผู้ชม shark fin อ่าเป็น shark fin แล้วก็สปอยเลอร์ด้านหลังนะครับสีเดียวกันกับตัวรถมีไฟเบรกดวงที่สามนะฮะมีไล่ฝ้ามีใบปัดน้ำฝนหลังรวมไปถึงชิ้นตรงเนี้ย ที่เป็นโครเมียมเนี่ยเขาจะเป็นแบบลมลมเทาลมดำเล็กๆมาด้วยนะ มันไม่ได้เป็นแบบเงาเงาแบบสีเงินจ๋าๆนะ เห็นป่ะมันจะออกแนวแบบลมลมลมดำมาเล็กๆนะครับในส่วนของชุดโคมไฟท้ายนะครับดีไซน์เหมือนเดิมเลยแล้วก็เป็น แอล อี ดี Guide แบบนี้ด้วย นะ แอล อี ดี Guide มาให้นะฮะไฟเลี้ยวจะเป็นเส้นตรงนี้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไฟเบรกไฟถอยหลัง แอล อี ดี เต็มระบบนะฮะแต่ ภายในโคมเช่นเดียวกันนะครับมีการรมดำเล็กๆมาให้นี่ค่อนข้างสวยงามเลยแล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้าและคุณสามารถเตะฝาท้ายเปิดได้ด้วยนะฮะนี่คือแบช นะ All Wheel Drive นะครับ ไอ ดี Tech แล้วก็อันนี้ ซี อาร์ วี นะถัดมาในส่วนของ กันชนด้านหลังคุณผู้ชมมีการปรับเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นขอบด้านล่างนะครับรวมไปถึงไฟทับทิมท้ายด้านหลังอะไรอย่างเงี้ยนะชิ้นตรงนี้เปลี่ยนไปหมดเลย นะเป็นพลาสติกสีดำด้านแล้วก็มีการดีไซน์ที่เป็นแบบโครเมียมแซมมาเล็กๆนะนี้ไฟทับทิมนะชิ้นนี้เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะแซมให้รถยนต์ดูดีขึ้นแล้วก็ด้านล่างนะครับมี diffuser มาให้เล็กๆนะครับ มันไม่ได้เน้นสปอร์ตหรอกมันเน้นความแบบ ดุดันแล้วก็ลุยๆนะตามแบบฉบับรถ เอส ยู วี เนาะ และในส่วนของฝาท้ายคุณผู้ชมเปิดปิดไฟฟ้านะครับนี่ด้านหลังลืมบอกไปมีกล้องมาให้ด้วยนะครับกล้องมองด้านหลัง อันนี้คือเปิดไฟฟ้า นะและถ้าเกิดคุณพกกุญแจไว้ที่ตัวเนี่ยคุณสามารถเตะไปใต้กันชนเปิดได้ด้วยนะครับมีระบบนั้นเหมือนกันนะรุ่นนี้เป็นตัวถังที่เป็นแบบเบาะเจ็ดที่นั่งนะครับอันนี้คือพับอยู่นะ พอคุณ ดึงเบาะขึ้นทั้งหมดนะครับความจุจะประมาณนี้ นี่จะเหลือประมาณนี้ นะแล้วก็ตรงนี้มีแผ่นปิดมาให้มาแบ่งตรงนี้ได้นะครับอันนี้ผมชอบนะนี่คือดีไซน์ที่ค่อนข้างดีเลยของ Honda นี่จะแบ่งเป็นอย่างนี้อันนี้ดีไซน์ประมาณนี้นะครับแบ่งเป็น partition นะฮะซึ่งก็จะได้อีกลุคหนึ่งนี่จะได้ประมาณนี้เนาะอันนี้คือเบาะพับขึ้นมาเบาะแถวสามเนี่ยเดี๋ยวผมไปลองถ่ายให้ดูนะครับเขามีช่องวางแก้วนะฮะเขามี อะไรต่างๆมาให้ค่อนข้างครบครันเลยอย่างที่บอกว่ารถยนต์คันนี้เน้นความเป็นอเนกประสงค์แล้วก็เน้นความพรีเมียมพอสมควรเลย นะครับเปิดปิดไฟฟ้า นี่นะฮะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนภายในกันต่อดีกว่าคุณผู้ชมว่าภายในเขามีอะไรปรับเปลี่ยนบ้างนะไป ในส่วนภายในคุณผู้ชมรุ่นนี้ก็ยังคงตกแต่งด้วยชิ้นที่เป็นลายไม้เหมือนเดิม นะครับเป็นลายไม้แบบด้านๆนะ ไม่ใช่เป็นแบบลายไม้ลงแลกเกอร์เงาๆไม่ใช่นะครับแผงประตูเริ่มที่แผงประตูกันก่อนชิ้นด้านบนเป็นวัสดุกึ่งนุ่มนะครับนี่เป็นเดินตะเข็บด้วยแล้วก็ชิ้นตรงนี้เป็นหนังหนัง ที พี ยู นุ่มๆเลยนะฮะในส่วนของมือจับนะฮะที่เท้าตรงนี้ก็เป็นหนังนุ่มๆเหมือนกันตัวมือจับตรงนี้ที่เปิดประตูก็จะเป็นแบบ ออกแนวเป็นพลาสติกนะทำสีเป็นแบบ อ่าสีเงินลมลมดำนะแต่วัสดุค่อนข้างดีนะ ไม่ใช่พลาสติกกองแก๊ง รุ่นนี้มีการเพิ่มเติมเบาะปรับไฟฟ้าพร้อม memory สองจุดมาให้แล้ว รุ่นก่อนหน้านี้ไม่มีนะแล้วก็กระจกไฟฟ้า สี่ บานนะฮะอะไรจับตรงนี้คือที่คุ้นเคยกันดีของทาง Honda ใช้ในหลาย ๆ รุ่นนะในส่วนของลำโพงมีมาให้นะครับแล้วก็ตรงนี้ที่วางแก้ววางขวดนะแก้วอาจจะวางไม่ได้นะว่าจะเหมาะกับขวดมากกว่านะประตูเปิดได้ประมาณนี้ เบาะนั่งเป็นแบบปรับไฟฟ้าคุณผู้ชม ปรับไฟฟ้า แปด ทิศทาง ดีไซน์เบาะจะประมาณนี้เลย อาจจะดูตันๆหน่อยนึงนะครับ เบาะคือดีไซน์เดิมนะเป็นหนัง ที พี ยู แล้วก็ปรับไฟฟ้าได้นะครับเนี่ยขึ้นลงนะครับปรับเอนแล้วก็อันนี้ดันหลังเนาะแล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะฮะพวงมาลัยเป็นแบบ สาม ก้านทรงสปอร์ตท้ายไม่ตัดเป็นพวงมาลัยที่ใช้ในหลาย ๆ รุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น Civic เป็นพวงมาลัย multifunction นะเดี๋ยวผมลองเข้าไปนั่งให้ดูนี่ เรามาดูภายในกันต่อคุณผู้ชม ในส่วนภายในนะฮะนี่แผงแดชบอร์ดนะครับชิ้นด้านบนนี่เป็นวัสดุกึ่งนุ่มนะครับชิ้นด้านล่างก็กึ่งนุ่มเหมือนกันแล้วก็จะมีการตกแต่งด้วย piano black แซมมานะฮะช่องแอร์ต่างๆเหมือนเดิมไฟฉุกเฉินนะครับเหมือนเดิมนะครับมีชิ้นลายไม้ที่เป็นแบบด้านๆมาให้นะครับแล้วก็เก๊ะด้านหน้านะครับชิ้นตรงนี้เป็นพลาสติกขึ้นรูปนะนะครับเปิดมาเป็นไงก็กว้างเหมือนกันนะครับคืออันตรงเนี้ยไม่ได้เปลี่ยนจาก ซี อาร์ วี ตัวเก่าเลยนะในส่วนของจอทัชสกรีนนะฮะรุ่นนี้เขาบอกว่ามีการปรับใหม่ ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปสุดนะครับอย่างที่บอกแหละว่ามีอะไรปรับเปลี่ยนบ้างเดี๋ยวผมไล่ฟังนะสิ่งแรกเลยคือสี อันนั้นคือสี Cosmic Blue นะครับสีใหม่เพิ่มหลังคานะครับ Panoramic Sunroof นะฮะเพิ่มนี่ Wireless Charge มีมาให้แล้ว หลังจากที่หลายคน Request กันมานะครับหลายคน Request กันมาตั้งแต่รุ่นก่อนหน้านี้แล้ว อันนี้เพิ่มเติมมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะรวมไปถึงกระจกมองหลังนะครับปรับแสงอัตโนมัติมีมาให้นะครับเบาะไฟฟ้าพร้อม memory สองจุด กันชนหน้ากันชนหลังกันชนข้างดีไซน์ใหม่ ล้อใหม่ แล้วก็พวกเครื่องโครเมียมต่างรมดำนะประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของจอตรงนี้นะครับ มีการปรับเช่นเดียวกันนะอย่างที่บอกว่าหลายคน concern กันเรื่องแบบเฮ้ยจอ touch screen Honda นะหลาย ๆ รุ่น ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหม่รุ่นเก่า ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อย smooth นะครับ รุ่นนี้เป็นจอ touch screen ขนาด เจ็ด นิ้วนะ เป็นระบบ Advanced Touch รองรับ Apple CarPlay Android Auto เอ ยู เอ็กซ์ Bluetooth ยู เอส บี มีทั้งหมด สี่ ตำแหน่งนะครับ มีระบบนำทาง Navigation มาให้ด้วย รุ่นนี้มีการเพิ่มเติมระบบควบคุมเสียงเข้าห้องโดยสารนะครับ เอ เอ็น ซี นะก็เรียกได้ว่าเงียบมากขึ้นนั่นเองนะประมาณนี้นะ จอนี้ผมเปิดไม่ได้นะ ไม่มีกุญแจนะครับแต่เป็นจอขนาด เจ็ด นิ้ว touch screen เขาบอกว่ามัน smooth ขึ้นนะครับ อันนี้คือพวกมาเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ อันนี้ก็ระบบปรับอากาศแยกฝั่งซ้ายขวา auto นะฮะปรับง่ายง่ายๆเลย แล้วก็ปุ่มต่างๆเนี่ยเป็นกึ่งพลาสติกกึ่งยาง ผมมองว่าค่อนข้างโอเคนะนะแล้วก็ตรงนี้ที่คุ้นเคยกันกับตัว ซี อาร์ วี ตัวเก่านะครับดีเซลตัวเก่าตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มแบบนี้นะครับเป็นปุ่มแบบปุ่มกดเนาะเป็นเกียร์อัตโนมัติ เก้า speed ของ แซด เอฟ อันนี้ แซด เอฟ เนี่ยบอกไว้ก่อนว่าเป็นเกียร์ที่ใช้ในหลาย ๆ รุ่นนะครับรถยุโรปรถอะไรก็ใช้เกียร์ แซด เอฟ นะในส่วนของ เบรกมือนะเป็นแบบไฟฟ้าเหยียบเบรกดึงขึ้นเปิดการใช้งานเหยียบเบรกดันลงปิดการใช้งานเบรกโฮนะครับก็อย่างที่เข้าใจกันดี idling Econ อันนี้มีทุกรุ่นของ Honda นะครับหลายคนงงนะว่าใช้ไงก็ตามแบบฉบับของรถเกียร์อัตโนมัติเลยนะครับเหยียบเบรกนะฮะกด D เหยียบเบรกอีกทีนึงกดตรงนี้ที่เดิมนะครับเป็นเกียร์ S เหยียบเบรกนะครับเกียร์ N นะอะไรอย่างนี้เลยนะฮะประมาณนี้อยากจะเข้าเกียร์ R คุณเหยียบเบรกคุณกดลง ง่ายๆนะเอาจริงง่ายนะในส่วนของจอนะครับจอมาตรวัดตรงนี้ก็เป็นจอ ที เอฟ ที มาตรวัดดิจิตอลแบบใหม่แล้วนะครับซึ่งมันใช้ในตัว Civic ใช้ในอะไรอย่างนี้นะครับก็ที่คุ้นเคยกันจอตรงกลางเป็นดิจิตอลทั้งหมดนะครับเป็นมาตรวัดความเร็วซ้ายขวานะครับหม้อน้ำมาตรวัดน้ำมันตามที่คุ้นเคยกันเลยนะครับถัดมาหูตรงนี้วัสดุกึ่งนุ่มนะครับแล้วก็ปุ่ม Push Start Stop เป็นอย่างนี้เลยเวลาคุณ เปิด เอ ซี นะครับเขาจะเป็นเรืองแสงสีแดงก็ได้ลุคสปอร์ตอันนี้คือ ปุ่มนะครับเปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับอันนี้พวกระบบ Honda Sensing ซึ่งมีในเฉพาะตัวท็อปนะครับไม่ว่าจะเป็น Lane Keep นะตัวช่วยเบรกก่อนการชนนะฮะตัวปิด traction control ตัวปิด traction control ต่างๆมีมาให้อันนี้คือช่องน้ำน่าจะวางเซนลงเซนเหรียญประมาณนี้นะเรามาต่อที่พวงมาลัยสามก้านทรงสปอร์ตนะครับตรงนี้เป็น multifunction ด้านซ้ายนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงเป็นแบบ touch screen ด้วยแล้วก็อันนี้นะครับพวกคุมจออันนี้พวกบลูทูธนะครับไม่ว่าจะเป็นวางสายรับสายอันนี้ตัวระบบ Cruise Control with Low Speed มีมาให้แล้วนะครับล็อกความเร็วแปรผันตามคันข้างหน้าแล้วก็ช่วยเบรกจนรถหยุดนิ่งเลยเวลาติดไฟแดงนะครับแต่มีข้อแม้นิดนึงคือ ถ้าคันข้างหน้านะครับเบรกเกินสิบวิเราจะต้องนะครับเหยียบคันเร่งส่งต่อนิดนึงถ้าเกิดมันไม่ถึงสิบวิเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเร่งให้ต่อเขาจับตามคันข้างหน้านะครับมันอยู่ในระบบ Honda Sensing ซึ่งมีเฉพาะตัวนี้ตัวท็อปนะครับ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะถัดลงมา ยู เอส บี นะฮะ ตรงนี้ข้างหน้าสองจุด Wireless Charge นะครับตรงนี้ตกแต่งด้วยชิ้นลายไม้ด้านๆนะมีช่องวางแก้วสองจุดอันนี้ถาดนะครับแล้วก็ที่เท้าแขนเนี่ยเป็นแบบ หนัง ที พี ยู เปิดขึ้นมาคุณผู้ชมนะครับตรงนี้เก๊ค่อนข้างใหญ่เลย นะครับตามแบบฉบับตรงนี้มันถอยได้เนี่ยเห็นปะมันปรับ adapt ได้คือนี้คือเอกลักษณ์ความเป็น ซี อาร์ วี นะโดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า โดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่านั่งค่อนข้างสบายนะครับเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าแปดทิศทางแล้วก็คุณสามารถปรับได้ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นดันหลังไม่ว่าจะเป็นการปรับเอนทุกอย่างนะครับเบาะเนี่ยผิวสัมผัสเนี่ยค่อนข้างแน่น ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเบาะตอนสองตอนสามมาต่อว่าเป็นไงครับคุณผู้ชมไป รถ เอส ยู วี ขนาดเจ็ดที่นั่งสามแถวนะครับเบาะตอนสามเนี่ยอาจจะไม่ได้กว้างมากมายนักนะแต่บอกก่อนนะครับแต่ก็สามารถนั่งโดยสารได้เรามาดูประตูตอนหลังกันนะครับชิ้นเช่นเดียวกันชิ้นด้านบนอันนี้แตกต่างจากด้านหน้า ด้านหน้าจะเป็นกึ่งนุ่มใช่อันนี้คือพลาสติกขึ้นรูปเลยลายไม้มีมาให้มือจับเหมือนกันนะครับมี tweeter มีลำโพงนะครับแล้วก็ที่เท้าแขนตัวนี้เป็นหนังสังเคราะห์นุ่มดี นะในส่วนของเบาะโดยสารตอนสองเนี่ยดีไซน์คล้ายๆด้านหน้าเลยนะครับรู้สึกถึงความแบบหนักแน่นรู้สึกถึงความแกร่งนะครับเบาะตอนสองเนี่ยคุณสามารถปรับได้ เนี่ยคุณดึงสลักตรงเนี้ยเนี่ยคุณปรับเดทเซตได้เลย นะครับแต่เบาะจะมีน้ำหนักนิดนึงบอกไว้ก่อน นะฮะประมาณนี้เนาะแล้วก็ที่เท้าแขนมีมาให้ อ่าที่เท้าแขนเปิดลงมามีช่องวางแก้ว สอง จุดนะครับ กระจกนะครับ panoramic sunroof นี่เดี๋ยวผมเข้าไปนั่งให้ดูพอดี พี่ๆน้องๆเขาจะถ่ายรูปกันนะฮะเกรงใจเขากระจกนะหลังคา panoramic sunroof อย่างนี้เกือบถึงเบาะโดยสารตอนสองเลย แล้วก็รุ่นที่เป็นเบาะสามแถวเจ็ดที่นั่งนะครับจะมีแอร์ตอนหลังมาให้ดูดิ อลังการงานสร้างล้านแปดเนี่ยเรียกได้ว่าแอร์ลงหัว ข้างหน้าก็มีแอร์โอ้โหเยอะมากนะครับ ช่องแอร์ตรงนี้มีมาให้ ตรงนี้มี ยู เอส บี สองจุดห้า เอ สองจุดเลยนะ อันนี้ชาร์จเร็วมากๆอันนี้โอเคอยู่ แล้วก็มุมมองนะครับห้องโดยสารตอนหน้าจากด้านหลังจะประมาณนี้เนาะนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยมีนะครับตัวช่องใส่เอกสารมาให้ด้วยนะฮะก็โอเคนะ ผมว่านั่งค่อนข้างสบาย แต่มีข้อตินิดนึงคุณผู้ชม มีข้อตินิดนึง เบาะโดยสารตอนสอง ผมว่าไม่รับต้นขานะครับ เบาะพนักพิงศีรษะ พนักพิงศีรษะ พนักพิงหลังตรงนี้โอเค แต่ตรงนี้ มันมันมันแบนเรียบไปเลยอะ่ะ มันไม่ได้แบบรับต้นขาดูดิ เออผมว่าตรงนี้ติเรื่องดีไซน์นิดนึงนะครับ มันทำให้แบบถ้านั่งไกลๆผมว่าเมื่อยแน่นอน อันนี้ confirm เลยนะครับเขาไม่รับกับต้นขาเลย มันเป็นแบบเรียบลงไปเลยนะ ก็ลองดูแล้วกันนะฮะ เนี่ยคุณดูคุณผู้ชมดูเอาปะมันไม่ได้ยกขึ้นมานะฮะ ประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับเบาะโดยสารตอนสองนะครับ โดยรวมผมมองว่าได้อยู่ แต่ก็มีข้อติเล็กๆน้อยๆนะครับในส่วนของเบาะโดยสารตอนสามคุณผู้ชม ในส่วนของเบาะโดยสารตอนสามเนี่ยเทียบกับพวก พี พี วี ไม่ได้หรอกนะนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็คือ เอส ยู วี ซึ่งเบาะโดยสารตอนสามเนี่ยอาจจะเหมาะสำหรับน้องๆหนูๆหรือผู้หญิงตัวเล็กๆนะครับ ถ้าเป็นแบบผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเนี่ยผมว่าลำบาก อันนี้พูดตรงๆนะ เดี๋ยวผมลองถ่ายให้ดูนะครับ เวลาคุณจะเปิดขึ้นมานั่งเนี่ยมันก็ไม่ได้กว้างมากมายนัก มันไม่เหมือนรถรุ่นรุ่นใหม่ๆ อันนี้ต้องรอพึ่งนะครับ นี่เห็นปะเวลาพับมันจะประมาณนี้ แล้วคุณก็ต้องปีนขึ้นไปคุณดูแล้วกันนะครับเบาะโดยสารตอนสามมีมาให้นะครับ มีอะไรบ้าง มีช่องวางแก้วนะครับ มีอะไรต่างๆมาค่อนข้างครบเลย นี่นะแต่ก็อย่างที่บอกแหละว่าอาจจะอึดอัดนิดนึงนะครับ แล้วก็พื้นตรงเนี้ยนะครับ ตื้นเนาะประมาณนี้นะ โดยรวมอ่ะเครื่องยนต์บอกแล้วนะฮะ แล้วก็นี่การดีไซน์ต่างๆ อันนี้เบาะสไลด์ได้นะ แต่คุณต้องดึงตรงนี้เอานะครับอ่ะโดยรวมประมาณนี้สำหรับ Honda CR-V ตัว Minor Change สองพันยี่สิบ กับราคาค่าตัว หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นตัวท็อป โดยทาง Honda ตอนนี้เขาตัดรุ่นดีเซลรุ่นอื่นออกไปแล้ว เขาเหลือรุ่นเดียวก็คือ ถ้าเกิดคุณอยากเล่นนะครับ CR-V เครื่องดีเซลคุณต้องเป็นรุ่นขับ สี่ เท่านั้น แล้วก็เป็นตัวท็อปเท่านั้น หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท มีรุ่นเดียวเท่านั้นที่มี Honda Sensing นะ อันนี้น่าเสียใจนิดหนึ่งประมาณนี้ คุณผู้ชมคิดว่าไงสำหรับ Honda CR-V ตัวนี้นะครับ ก็มาคอมเมนต์ให้ทราบกันหน่อยว่า เฮ้ย สวยไหมชอบไหม กับราคาค่าตัวประมาณนี้ ก็เช่นเคยก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ช่อง Cokey P และ Auto Station ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ